กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศกะยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้ว โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสลาวนี้ก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางมาหาทางน้องน้ำพลเพิ่นเนาะโดยก็เป็นนั่นเลยก็ไปหับไปชมคลิปทางช่องของสนุกสลาวได้เลยเด้อมื้อนี้ก็มาพร้อมกับทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศเนาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาทางนาของน้องน้ำพลก็มี โซนแตงโมโซนสลีก็มีครบทุกโซนเนาะก็มีหลายหลายอย่างอยู่ก็แต่จะฝากพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่ FC ทุกท่านนั่นแหละ ก็ไปหับไปชมคลิปทางช่องของสนุกสลาได้เลย
โดยสบายดี
สบายด
สีบายดี
เอ้าสบายดีกับน้องน้ำฝนผู้จบผู้งามคือเก่า
<laughs> มาแปลกมื้อนี้ทรงผมก็แบบ
แม่น แปลกหูแปลกตา
เปลี่ยนทรงผมใหม่มาบ่
โอ้ทรงเก่าแหละแต่ว่า ปล่อยเด้
อืมแม่นแหล้วเนาะปกติมาน้องน้ำฝนสิบ่ได้ปล่อยเนาะ
แม่น
เป็นแนวใดคือว่ามักทรงนี้น้องน้ำฝน
มันบ่ได้หวี
<laughs> เอาแนวนั้นโลดบ่
แล้ว
แม่น
คำเดียว <laughs> ต่อมา
มันแบบเออเราบ่ต้องหวีก็ได้เด้มันสั้นเนาะ
เอ
มือสางๆแล้วก็แล้ว
อ บ่แต่ว่ามีในใจน่ะคือมักแนวนี้บ่จั่งเฮ็ดหั้นนะ
ลอง
ลองเบิ่ง
แม่น
เออเพราะว่าเอื้อยเคยเห็นตอนเจ้าผมยาวน่ะงามเดะตอนเจ้าผมยาวก็เป็นตาแพงอะ
ลองหลายๆทรง อืมเดี๋ยวก็ไว้ผมยาวแล้วล่ะ
โดย <laughs> อันนี้แค่ลองเบิ่งซื่อๆเนาะ โอ้ไก่ไผนะไก่น้องน้ำ
ไก่พี่อ้าย
ต้ม
บ่
ต้มบ่
คิดว่าไก่น้องน้ำฝนนะ
อยากเอาต้มบ่ล่ะ <laughs> ถามเจ้าของเพิ่นเด้ต้มบ่
ต้มบ่ ต้มบ่
เอ้ ย
มานานหาแต่ได้แนวกินเนาะเจ้า
โย
โดย
เขาจะชวนกินปลามันเปลือกพูด <laughs> กินไก่อยู่โคกเอา
อะเป็นจั่งใดเรื่องหัวใจทุกมื้อนี้
คือเก่าหั้นแหละ
นะบ่ขยับขึ้นแหน่บ่สักเปอร์เซ็นต์
บ่เลยนะ
เป็นแนวใดคือเก่าแบบว่าคนทักเข้ามานี่ เริ่มเบิดหรือยัง
ก็มีทักเข้ามาเรื่อยๆอยู่คนเก่าคนใหม่จั่งซี้บางคนก็แบบ
อืม
คุยช่วงแรกๆอะคุยดีดีไปช่วงหลังๆคือแบบ
โดย เป็นแนวใด
เริ่มอ่านบ่ตอบหายไปจั่งซี้แหม เห็นว่าอันนี้แหละเหตุผลที่แบบว่าคุยหลายคนเด้เออนั่นแหละ
เอออาๆแม่นบ่ เออคือเพิ่นอ่านน่ะบ่ตอบน้อง
แม่นๆๆๆเฮ้ย
อ้าวคิดว่าน้องบ่ตอบเพิ่น
<laughs> สร้างว่าแท้
บ่แต่เก่าน่ะเห็นแต่แบบว่าทางหนุ่มๆเพิ่นสิทักมาว่าผู้สาวอ่าน
แม่น
LINE แล้วบ่ตอบเนาะ แต่อันนี้น่ะเพิ่นอ่าน
อ๋อ
LINE น้องแล้วบ่ตอบ
แม่น
อืมอือๆๆ
บางคนบางคนก็อ่านแล้วก็ตอบกันไปตอบกันมาก็มีแบบนี้
โดย แต่เรื่องหัวใจนี่แสดงว่ายังเปิดไฟเขียวคือเก่า
แม่นก็คือว่าแหละถ้าสมมุติว่าเราปิดเลยก็
เออ
คนที่เราโอ้ลมอยู่คนนั้นน่ะสิเป็นคือแบบช่วงแรกๆดีแล้วก็แบบ
เอออะ
ช่วงหลังก็หายไปแบบ
คือเขาเอิ้นว่า อิหยังเกาะหวานต้นจืดปลายบ่ ประมาณนี้เนาะ
<laughs> ใช่แม่นๆๆ
<laughs>
ย้านบ่คือว่าบ่อยากกล้าผิดนี่
เนาะ ก็ ย้านแหน่แหละเนาะย้านผิดแหน่
อยากให้เพิ่นพิสูจน์ข้อใดทางน้องน้ำฝนจั่งสิยอมปิดใจกับเพิ่น
แม่น
ถ้าสมมุติว่ามีหนุ่มหั้นนะอยากให้น้องน้ำฝนปิดใจ
จักอันนี้ก็ต้องแบบ คุยไปก่อนหั้นแหละเพราะว่าแบบทั้งเพิ่นทั้งเราเองเนาะแบบคุยกันลางเทื่อ แบบตรงนี้แบบเออหนูมักตรงนี้เพิ่นบ่มักอีกเดะ
โดย
ต้องหาคนที่แบบว่าแบบไปกันได้หั้นนะ
หรือว่าต้องคุยให้ละเอียดก่อนบ่
อืม
แม่นๆๆ
คุยระหว่างเรื่องส่วนตัวเนาะสองฝ่าย
โดย
ว่ามันสิตรงกันบ่
โดย
โดย
อืม
อา แล้วสมมุติว่า มีหนุ่มประมาณ50ปี อยากโอ้อยากลมนำได้บ่
ก็โอ้ลมได้
อืม สมมุติว่าเพิ่นอยากคบกับเจ้าแบบจริงจังเดะ
<laughs> ก็ต้องเบิ่งก่อนเดะ บ่แม่นว่าทักมาเล็กน้อยแล้วเฮ้ยข้อยมักเจ้าต้องเจ้าต้องคุยกับข้อยสิโอ้
อืม <laughs>
no no ไม่ได้มันต้อง
อา <chuckles>
ศึกษากันก่อนเนาะ
โดย <coughs> ประมาณปีสองปีบ่
ก็ หลักๆเลยคืออยากโอ้ลมทำความรู้จักกันก็ประมาณปีกว่าจั่งซี้
ปีกว่าเนาะ
แม่น
คือคำว่าปีกว่านี่เป็นแฟนกันแล้วบ่หรือว่ายัง
ยังต้องแบบทำความรู้จักกันก่อนบ่แม่นว่าแบบเอ้ย
อา
แบบคุยกันนำเดือนสองเดือนเป็นแฟนกันแล้วก็แบบศึกษาดูใจเป็นแฟนกันไปเลยบ่แม่นมันต้องแบบว่า
อืม ต้องรู้จักกันเป็นปีพู้น
โดยแม่น
จั่งสิมาเป็นแฟนกัน
แม่นอ้าวสมมุติว่าลำเดือนสองเดือนอ้าวบางทีเขาเจ้าสวมหน้ากากมาใส่เจ้าเด้เอ้
อ๋อ <chuckles> โดยโดย
ย <laughs>
<laughs>
<laughs> อา
น้องน้ำพลนี่ก็ตลกอีกแล้วเนาะ
<coughs> เอาทุกคนก็คือความหมายของน้องนี่ต้องเบิ่งใจกันประมาณปีหนึ่งเนาะ
โดยแม่น
หรือปีปลายแล้วจั่งมาเป็นแฟนกัน
แม่นบางคนก็ เป็นหยังคือต้องคุยโดนขนาดนั้นเออข้อยบ่ได้มีเวลาคุยกับเจ้าอ้าวก็บ่ได้บอกว่าคุยลำเดือนสิเอาเลยมันก็บ่แม่นเนาะแบบบางเทื่อเจ้าสวมหน้ากากมาใส่ข้อยเด้
โดย โดย อา
เนาะ
อาๆๆคือแบบว่าย้านผิดหวังอีกครั้งหนึ่งบ่
โดยแม่น
อืมอือๆ ก็เลยบ่กล้าแบบว่าสิ
แม่น มีแต่ว่าเนาะถ้าเพิ่นรักจริงก็ให้เพิ่น ถ้าจนฮอดมื้อนั้นเนาะ
โดย
แม่น
อืม
ก็คิดซะว่าการคุยกันเบิ่งใจก็คิดว่าเราคบหากันกันแล้วเนาะ ให้คิดรูปแบบนั้น
โดย
ว่าซั่นซะ
อือฮึ แล้วทุกมื้อนี้ยังถ่ายคลิปลง YouTube คือเก่าบ่
ก็ถ่ายลงอยู่หากมื้อนี้ยังบ่ได้ถ่ายคลิปหยังมื้อนี้
อื ม เป็นแนวใดเรื่องโทรศัพท์
โอ้ก็คือว่าแหละกล้องหลังใช้งานบ่ได้
ใช้ได้แต่กล้องหน้าบ่
คือใช้ได้แต่กล้องหน้าเนาะ
แม่นแม่นถ่ายคลิปแต่ละคลิปก็ใช้โทรศัพท์ของเอื้อยแหน่ของหลานแหน่ถ่าย
อืม
ถ่ายมาให้ได้ส่งให้กันบ่เนี่ย
อืม
แม่นส่งให้กันแล้วจั่งตัดต่อแล้วจั่งเอาลง
อา
บ่แรงเนาะเมื่อยเนาะน้อง
จั่งซี้
อืม
หละ
<laughs> เติบหนึ่ง
<chuckles>
<laughs>
อาสมมุติว่ามีคนซื้อให้นี่เอาบ่
ซื้อให้แบบใด แบบ
ก็คืออย่างเช่นแบบว่าเพิ่นซื้อให้เพิ่นก็อยากโอ้อยากลมนำเจ้า แต่เพิ่นก็ขอเวลา2ปีเพิ่นก็
เพื่อดูใจกันเนาะ
<coughs> แม่น
เพิ่นก็เพื่อศึกษาดูใจกันไปก่อนหั้นนะ
โดยคือเพิ่นบ่ได้ว่าคุยมื้อสองมื้อหรือเดือนสองเดือนใช้คำว่าแฟน ก็คือเบิ่งใจกันไปเป็นปี
แต่ว่า แบบว่าต้องได้คุยกันนะแต่ทุกมื้อทุกมื้อหั้นนะ
แม่นแต่ต้องได้โอ้ลมกับเพิ่นน่ะทุกมื้อหรือว่ามื้อใดบ่ว่างก็บ่เป็นหยังแบบนี้
อืมยังให้คำตอบบ่ได้
ก็พอสิแบบว่าอันนี้บ่ ให้คำตอบบ่ได้
อืม
แม่นคิดก่อน เอาจริงนะถ้าสมมุติว่าซื้อมาให้แล้วแบบเป็นแบบนั้นน่ะ
<laughs>
เหมือนคล้ายๆว่าจองจำ ตามความคิดหนูเดะ
อืมโดยมัดจำไว้ก่อน
เหมือน มัดจำจั่งซี้แม่นบ่
แม่น <laughs>
<chuckles>
อ๋อ
เออคันว่าเพิ่นซื้อให้ด้วยความแบบว่าเต็มมุกเต็มใจ
หรือแบบสนับสนุนในการ
ด้วยความ โดย
เฮ็ดคลิปช่อง YouTube อิหยังนี่ก็ อาจจะพิจารณาแบบรับไว้เนาะเพราะว่า
อืม โดย
เราก็เฮ็ดคลิปจั่งซี้อยู่
โดยคันว่าซื้อให้แบบชู้แบบแฟนนี่ขอคิดก่อน
หรือบ่ก็ อาจจะปฏิเสธไปเลยเพราะว่าบ่สามารถรับได้เดะแบบนี้
อ้าวบ่ อยากได้บ่โทรศัพท์น่ะ
โอ้ยบ่มีไผบ่อยากได้แต่มันแบบ เอาง่ายๆถ้าแบบนั้นแบบคือเอื้อยว่าแต่กี้เนาะมันแบบเหมือน
โดย
มัดจำไว้ก่อนแบบเล็กๆน้อยๆเทื่อเล็กเทื่อน้อย
อืม คือแบบว่ามันบ่คักในใจแม่นบ่
แม่นๆๆ
เหมือนแบบซื้อให้แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกับเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
สมมุติว่าเพิ่นซื้อให้เอาน้องน้ำฝนนี่ก็คือเพิ่นต้องบังคับมาต้องคุยกับเพิ่น
โดย
แต่
อืม
สิประมาณนี้เนาะ
ทางน้องน้ำพ้นเพิ่นว่าถ้าอ้ายเพิ่นซื้อเฮือนะแบบว่าด้วยความเต็มใจเนาะ
หรือว่าสนับสนุนเนาะให้น้องแบบ
แม่นสนับสนุนทางด้านเอ็ดคลิป
ในการเฮ็ ดคลิปว่าซั้นซะ
โดย
โดย
ก็สิรับให้อยู่เนาะแต่ถ้าหากว่าซื้อมา
แม่น
อืม
ให้แล้วต้องเป็นชู้เป็นแฟนหรือว่าคบหานี่คือขอปฏิเสธ
แม่นแบบเป็นชู้เป็นแฟนเลยหรือต้องย้ำว่าคุยกับเพิ่นคุมื้อหรือมื้อใดบ่ว่างก็แต่ก็ต้องคุยก็
โดยโดย
คืออันนี้คือบ่ได้เนาะเพราะว่าตัวน้องยังเป็นคนสาธารณะอยู่เดะแบบ
อืม
โดย
ต้องคุยกับแต่ละคนอยู่แล้ว
โดย โดยคือยังบ่ได้ตัดสินใจว่าสิคุยกับผู้นี้ผู้เดียวเนาะ
อืม
แม่นๆๆเดี๋ยวเกิด
อืมอือๆ
drama อีกเดะนี่ นั่นเด
เออ
<chuckles>
้หนูเข้าไปอ่านอยู่นะ
เฮ้ยแม่นซะบ่
<laughs> โอ๊ยเข้าเบิ่ง
คำใดดราม่าของน้อง
แม่นมีอยู่บ่คำถามหาน่ะบ่
คำใดจื่อบ่
<chuckles>
บ่อยากสิเว้าเนาะ
<chuckles>
หนูเห็นหลายเห็นหลายหนูบางคอมเมนต์น่ะหนูเข้าไปตอบเองอยู่เออ
แม่นบ่ แม่นบ่
อืม
แม่น
ช่องไผช่องไผ
อาศิรัตน์
แม่นบ่ <laughs>
<laughs>
<laughs> เออ ช่องบ่าวศิรัตน์เนาะ
โดย
เออ คือเพิ่นก็จั่งใด
เป็นจั่งใดเมื่อเห็นคำดราม่าแล้วรู้สึกแนวใด
ตั้งช่องใหม่คุมื้อนี้ หือ แม่น
อุ้ยรู้สึกแบบเสียความรู้สึกเด้เอ้า หากแต่อีกในมุมมองหนึ่งก็แบบเออก็แม่นอยู่เนาะเพิ่นก็ ว่าสาวลาวหลายๆคนก็เป็นแบบนั้นก็มี
โดย โดย
แต่ชวนน้อยติ
ระแวงระแวงเด้ระแวงแต่หนูก็ยังระแวงเนาะ
โดย
<laughs> เว้าบ่ได้นะเพิ่นก็เนาะ
<laughs> ระแวงตัวเองบ่หรือแนวใด
บ่แบบคือคนเข้ามาโอบอารมณ์นำนี่
อืม
ย้านแบบเพิ่นสวมหน้ากากเข้ามาคุยช่วงแรกดีๆคือเว้าหั้นแหละเนาะ
โดยโดย
โดย
แต่บัด
อา
โดนๆไปแล้วยังเพิ่นแบล็กเมล์บ่
อือ
แม่นๆแบบลางเทื่อ
<laughs> แต่
โดย
เรา
ช่วงนี้ก็ระวังไว้ก็ดีเนาะ
โดย
แม่น คันถ้าเพิ่นเฮ้อแล้วเพิ่นเต็มใจเฮ้อเฮาหั้นนะเพิ่นสนับสนุนน่ะเฮาจั่งค่อยเอา
อืม
โดยแม่นถ้าแบบ
คันถ้าเพิ่นซื้อมาเพิ่นว่าเฮ้อร่วมมือกับเพิ่นหั้นนะ
โดยโดย
ปฏิเสธเลยนะ
อื
ก็คือน้องน้ำฝนนี่เพิ่นย้านแบบมีข้อผูกมัดเนาะ
ม
แม่น
คือ บ่ขอรับบ่
หรือว่า ในรูปแบบนี้ถ้าสมมุติว่าซื้อให้แล้วเนาะ
แม่น
แบบคุยกันแล้วถึงขั้นว่าบ่ได้เป็นว่าเป็นแฟนแต่เลาก็ปะให้เลยเพียงแต่ว่าเราต้องได้คุยกันก่อนเด้อซะ แบบคุยในฐานะแบบศึกษาเบิ่งใจกันว่ามันสิเข้ากันได้บ่หรือไปกันได้บ่นะ
โดยแม่น
เครื่องเก่าก็พอใช้ได้อยู่ถ้าสิคุยก็คุยได้
<chuckles> เออ
<laughs>
ตัดปัญหาสิเล่นบ่
แม่น
แม่นบ่ แบบว่าบ่รับเลย
เพราะว่าทางน้องน้ำฝนนี่ก็ย้านเนาะ <laughs>
อืม อือ
เดี๋ยวก็เกิด drama ขึ้นว่าเอ้ยรับของซั้นซี้อะไร
ๆ
หนู
เดี๋ยวสิหาว่าตั๋วหลอกลวงอีกบ่
โดย
แม่นๆๆเห็นหลายเดะ
เออๆ นอกจากว่าเพิ่นเต็มใจให้เนาะ แบบว่าบ่มีคุกคาข้อ
ซื้อให้ด้วยความ เอ็นดู
โดย
รักแพงหรือว่าสนับสนุนเนาะถึงจะรับได้
โดย
อืม
โดยแบบนั้นก็ต้องขอคุยกับพ่อกับแม่เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ
<laughs>
<laughs> ว่าพ่อแม่เพิ่นสิพร้อมบ่แบบนี้บ่
<laughs>
อา
แม่นๆ
โดยทุกคนเลย <clears throat> แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง คุยหลายคนอยู่แม่นบ่
แม่นยอมรับว่าคุยหลายเอออยากเว้าก็เว้าเลยเนาะ
<chuckles> เออ
สิทธิ์ของเราเนาะ
เออเป็นเรื่อง
โดย
แล้วก็
ธรรมดาเนาะ
อีกอย่างมันก็เพิ่นสิเว้ามาก็สิทธิ์ของเพิ่นอีก
โดยแม่นๆ
<clears throat>
สิทธิ์ไผสิทธิ์ลาวเนาะเว้าห้ามบ่ได้
แต่ว่า น้องน้ำฝนยังบ่ได้แบบว่าเป็นแฟนไผเดะเนาะ
แม่น
คือยังเป็นสาวโสดอยู่
คือความหมายก็คือคน
โดย
ก็
แต่ก็ยังไม่ทันตกลงกับคนคน
ยังบ่ทันมีเจ้าของ
แม่น
หนึ่งเนาะ
โดยแม่น
อืม อือๆ ก็
ถ้าสมมุติว่าตกลงกับคนคนหนึ่งสิคุยกับ ผู้นี้แล้วอยากออกสื่ออิหยังเรียบร้อยแต่ก็ยังคุยหลายคนอันนั้นจั่งว่าผิด
อืมอือๆ
หลายใจแบบนะ
โดยเออ
แต่ถ้าแบบยังเป็นคนสาธารณะอยู่ในช่วงทักทายกันจั่งซี้น่ะ
<chuckles> โดย
มันก็
ลมได้
ความคิดนะแม่นก็ลงได้เนาะ
เนาะ
อืม อือๆ
ตามความคิดหนูแต่
โดย
ความคิดผู้อื่นหนูก็บ่รู้ดอกก็แล้วแต่เนาะ <laughs>
อืม คือแล้วแต่บางคนเนาะ
โดยแม่น
อา แต่ว่าก็ขอยืนยันคำเดิมเนาะ คันว่าซื้อให้แบบชู้แบบแฟนนี่ขอคิดเบิ่งก่อน
อาจจะปฏิเสธไปเลยก็ได้
น่าจะปฏิเสธไปเลย
ไปเลย
<laughs> เออแต่ทุกคน
ขอเป็นแบบสนับสนุนซะเนาะ
<laughs> โดย
ถึงจะรับได้
โดย
ถ้าแบบนั้นก็ต้องขอคุยกับทางครอบครัวเบิ่งอีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าสิให้รับของเพิ่นบ่เนาะ
โดยแม่น
หรือว่าทางพ่อแม่เพิ่นสิ
อาสิรับของ
โดยโดย
ว่าแนวใด
ไผจักคนก็ต้องมีเหตุผลเดะบ่แม่นว่าเอ้อเห็น
โดย
อืม
แล้วรับเลยมันบ่แม่นเนาะ
โดย โดยโดย
มันสิเป็นแบบการเราแบบอยากได้สิ่งของแรงเนาะ
โดยแม่น
อืม โดย คือแบบว่า คล้ายๆเหมือนว่าน้องน้ำฝนนี่บ่อยากได้สิ่งของปานใดเนาะ
<laughs> อันใดพอใช้ได้ก็ใช้ไปเนาะ
<chuckles>
เอามาเฮ็ดหยังถ้ามันบ่จำเป็น
ขนาดว่า ถ่ายคลิปถ่ายได้แต่กล้องหน้าเนาะ
ก็ยังสู้ไปเนาะ
<laughs> โดย เออ ทุกคนเลยก็คือแม่นความน้องเว้าหั้นแหละเนาะ แบบว่าสมมุติว่าเพิ่นซื้อให้ด้วยความแบบว่าสู้แฟนเนาะ เราก็ใช้บ่คักแม่นบ่เนาะ แบบว่ามันจั่งใดล่ะเนาะ
แม่น
มันร้อน
แต่มื้อนี้ไปไสมื้อนี้นะ
ไปตลาดมื้อนี้
ไปตลาด
อืม
โดย
ได้หยังเด
ได้บักเกี้ยงโลหนึ่งกินข้าวผัดจานหนึ่ง
เออ เออ
แล้วก็อาหารก็ย่างตากแดด <laughs>
บ่ <laughs>
จุดประสงค์คือไปหยังไปซิโนไปตลาดนี่
แม่น
คือหลานสาวหลานคนน้อยอะ ลูกของอ้าย
โดย
โดย
แบบว่าอยากไปตลาดกับย่าว่าซั้นเดะเออ
อื ม อือๆ
ก็
ก็เลยแบบ
อืม
เลยพาเพิ่นไปลิ้นเดี๋ยวนี้
แม่น
อา
<laughs>
<laughs>
ไปหาเลาะดิ้นเนาะ
แต่ทวิตแล้วย่าจะไปคนเดียวบ่
อืม
แม่น อันนี้ก็ เอ้ย อยากไปอยู่เดะว่ะ
<chuckles>
ก็เลยไป
เออ
หาเลาะเบิ่งเครื่องของแบบสิ่งของที่เราอยากได้ก็หาเงินเก็บเงินอิหยังค่อยไปซื้อนำหลังจั่งซี้แหม
โดย มีแนวมักแล้วบ่
มีอยู่ <laughs>
คือหยังเดเนาะ บอกแล้วบ่ฮึ
มีอยู่ บอกบ่ได้ดอก
เออ
มัน สำคัญ มันสำคัญ <laughs> แม่น
บ่ เออ คือไปเบิ่งไว้ก่อน
แม่น เห็นยามใดใจสั่นตลอดอันเนี้ย <laughs>
<chuckles> อิหยังเดเนาะ เห็นยามใดใจสั่น
มีแต่อันเดียวแล้วเนาะมีอันหนึ่งกับอันหนึ่ง
ผู้บ่าวนะ ผู้บ่าวจัก <laughs> บ่ไม่ใช่ผู้บ่าวบ่หรือว่าแนวใด
โอ๊ย นั่นแหละหลอกถามเราอีกแล้ว เกือบได้ เกือบได้กี่ดีวะ
โดย ก็คือไปดิ้นนำครอบครัวเนาะ พาหลานน้อยไปหาย่างเลาะตลาด
แม่น โดย แม่น
อืม แค่ไปเบิ่งพอแบบว่ามีกำลังใจสู้ต่อ
โดยแม่น
แพงบ่แพงบ่ของสิ่งนะ
<chuckles> แม่น บอกมาดู
โอ้ สำหรับหนูแพงเดะ
แพงบ่
เท่าใด
แม่น
หลักหมื่นหลักพัน
เป็นเงินกีบเราเป็นเอาเป็นเงินกีบซะ
อะ
โอ้ย หลายล้านอยู่
หลายล้านอยู่บ่
<laughs>
สงสัยอยู่เนาะ
สงสัยอยู่เด้อเนาะเออ
สงสัยอยู่
คือสิแม่น แม่นบ่
เป็นเส้นบ่หรือว่าแนวใดฮะของเป็น
บ่สิละ หือ
บ่เป็นเส้น
เส้นบ่
บ่แม่น
อื
ข้อยน่ะคิดแนวนี้ข้อย
ม
ดิ้นต๊อกแต๊กนี่แหละเนาะ แม่นบ่จัก <laughs>
เป็นหน่วยติ
เออเป็นหน่วยละ
อือฮึ
เป็นหน่วยเป็นก้อนเนาะ
เออ
แต่ข้อยก็คิด
แม่ไว้อยู่เดะ
เออ
คันถ้าข้อยคิด
เล็งๆไว้อยู่
โดย
นี่จะเป็นอันแบบ
บ่คันว่าน้องน้ำฝน ถามแบบน้องน้ำฝนนี่มักรุ่นใดโทรศัพท์ Samsung บ่หรือว่า Vivo หรือว่ารุ่นใด
ถ้าเอามักอีหลีเลยก็
<chuckles> อ้าว ลองเว้าเบิ่งบ่เสียหายเนาะ แบบว่าในเรามักเลยเราก็สิหาเงินซื้อเองหั้นนะ
โดย แม่น
บ่แม่นว่าให้ไผมาซื้อให้
แค่ไปเล็งๆไว้ตอน
อืม รุ่นหยังล่ะ
รุ่นใด
Infinix
Infinix
อ้าว คือบ่เคยได้ยินรุ่นหยังเกาะ
แม่น
แม่นรุ่นใช้บ่คุมื้อนี้บ่
บ่รู้แต่ว่าคนในครอบครัวตอนเนี้ย เอื้อย หลานสาว พี่อ้าย แม่ แล้วก็หนูที่ใช้ตอนเนี้ย
อื
Infinix นี่แม่นบ่
ม
โดย แม่น
อืม
คือมักยี่ห้อนี้แม่นบ่
ราคา ราคาประมาณฮอดบ่5 ล้าน
ก็
บอกบ่ได้แม่นบ่
<laughs>
ว่าแนวใด
คร่าวๆดูเอ้า
หรือว่าบ่รู้ราคามันบ่
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
เท่าใดเท่าใด
ซุยซี
สูสีซะอะ
เนาะ
<laughs>
เปรียบเทียบเสียเนาะ
ประมาณ 5 ล้าน 5 ล้านกว่าๆนี่
เอออือๆๆๆ
เล็งไว้อยู่รอแบบ ขายของเก็บเงินแล้วจะค่อยไปซื้อแม่นแม่น
ขายม่วงบักแตง <laughs> เนาะขายม่วงบักแตง
<laughs>
<laughs> โดย
โดย5 ล้านกว่าๆอืมอือๆใจสั่นเนาะ
อันนั้นคือแบบเห็นยามใดคือแบบโอ้ ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ <laughs> แม่น
<laughs> อะก็โอเคเนาะมื้อนี้นะ
โดย
ทางเอื้อยก็
โอ้
แวะมาดิ้นเยี่ยมยามนำคือเก่าคิดฮอดคิดถึงว่าซั่นซะ
โดย
<laughs> โดย
แต่ว่าเรื่องหัวใจก็คือเก่าเนาะ
โดยแม่น
โดย
<laughs> หวังว่ามารอบหน้านี่สิขยับไปจักเปอร์เซ็นต์2%เนาะน้องหล้า
ว่าจะสูตรทางน้องน้ำพลไปหาหน่อไม้หั้นแหละแต่ก็มาฮอด
<laughs>
นาเพิ่นค่ำเนาะน้องเพิ่นก็มาแต่ตลาดค่ำหั้นแหละ
แม่น ที่จริงแบบว่าทาง
โดย
ญาติใกล้ๆเรือนอ้ายหั้นนะแบบไปซื้อของ
โดย
มาไว้เฮ็ดบุญแจกจั่งซี้แหมมาแบบ
อืมอือๆ
อืม
ก็เลยมาค่ำ
โดยโดย
ตั้งใจไว้เล็งมาว่าจะชวนทางน้องนี่ไปหาหน่อไม้นะ
อ๋อ
แบบจะไปแบบทางนาน้องน้ำพลนี่เพิ่นชุ่มเย็นหั้นนะ
อืม
โดย
คือเบิ่งคือหน่อไม้คือสิอ้อ
<laughs>
อื
โดยโดย
ก็เลยแบบว่าจะมาตั้งความวันความพันว่าจะชวนทางน้องไปหาหน่อไม้
ม
คัน
อืม
มื้อหน้ามื้อหน้า
น้องค่ะ <laughs> น้องเพิ่นก็คาเวแล้วเนาะมาค่ำแน่ก็เอาเป็นมื้อหน้า
แม่ โดย
โดยโดย
ประมาณมื้ออื่นนี่แหละ <laughs> คันน้องเพิ่นสิว่างเนาะ
<laughs>
มื้ออื่นเหรอมื้ออื่นหนูก็บ่ว่างเดะ
อืมไปไสน้อ
ไปซื้อยา
อู้ไปซื้อยากับเบิดมื้อบ่
ยาหยังเกาะ
<laughs> ยาแบบ มีพ่อคนหนึ่ง <laughs> เลาบอกว่าหน้าหนูโทรมแรง <laughs> แม่น
บ่ เออยาหยังเด้บอกเอื้อยแหน่เด้อ
จักก็เลาบอกว่าลองไปเล่าอาการให้แบบว่าผู้จัดยาฟังเบิ่งดูเลาว่า
<laughs>
อืมอือๆ
หมายความว่าทางน้องน้ำพลนี่ย้านขาดวิตามินหั้นนะเพราะว่าน้องก็แบบ
อ๋อ
อืม
เซาไข้ไหมแบบนี้หั้นนะแบบน้องก็มีสู้กินข้าวแบบหน้าก็ซีดโสมเนาะแบบเซาไข้แล้วเพิ่นไปหาขุดเขตหาหน่อไม้หน่อมันหน้าก็ซีดโสมแล้วเนาะสาวละน้อย
<laughs> โดยโดย อือฮึ โดยอือก็
<laughs> ต้องไปหาจัดวิตามินแล้วแหละ
<coughs> โอเคเนาะมื้อนี้
โดย
ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจทางน้องน้ำฝนเนาะที่ว่าเสียสละเวลามาโอ้มาลมนำเอื้อย
โดย มานั่งลิ้นเนาะโดยก็เยอะทางน้องน้ำพลนี่ไปอั่นพักผ่อน
โดย โดย <laughs>
มาแต่ตลาดเมื่อย <laughs> ย่างตาแดด
โดย
ก็มีแต่ส่ำนี้เนาะมีแต่มื้อหน้าจะมาหาทางน้องเพิ่นใหม่
โดย
โดยสบายด
สีบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
ก็โอเคเนาะทางสาวนกนี่ก็ได้เข้าไปโอ้ไปลมทางน้องน้ำพ้นเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนกเอ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ